สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Mister Zero C นะครับ วันนี้จะมาแจก สคริปต์สำหรับ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะว่า หนึ่ง นาทีนั้น ค่อนข้างจะมีความผันผวนของราคาตลาดสูงนะครับ แล้วก็อันตรายด้วยสำหรับในการเทรดช่วงนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้มีให้ Download ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการคลุม ตัวอักษรไหนก็ได้กด คอนโทรล A กด คอนโทรล C เป็นการบันทึกเก็บไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเปิด Broker ไอ คิว Option ขึ้นมานะครับ เลือกตรงตัวชี้วัด ด้านบนจะมีอยู่ สี่ แถบเครื่องมือนะครับ เลือกตรงแถบสคริปต์ เพิ่มด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็คุมตัวอักษรไหนก็ได้ กด คอนโทรล A กด คอนโทรล V เป็นการลงเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ใช้ทันทีนะครับ ไปที่สคริปต์เลยนะครับ ตัวชี้วัดสคริปต์ เป็น Kakuranger Pro นะครับ ชอบขบวนการนี้ก็ย้อนวัยกันหน่อยนะครับ เลือกตรงแถบสีนะครับ ตรง Candle นะครับ เลือกปิดทั้งหมดนะครับ สามช่องเลยนะครับ เราจะเลือกให้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเลือก ตรง Up Color ให้เป็นสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นสมัครใช้งานครับ และทีนี้นะครับ เราจะไปที่ประเภทของกราฟ เลือกตรงแท่งเทียน เลือกตรงสีเขียวนะครับ ให้เป็นสีฟ้านะครับ นี่ก็จะได้พอดีกับสคริปต์ของเรานะครับ เป็นนินจาฟ้านะครับผม ทีนี้แนะนำนะครับ ไปที่ เดี๋ยวก่อนนะครับ แนวโน้ม เปลี่ยนแปลงไปที่การเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปที่ดอนเชียน เปลี่ยนจาก ยี่สิบ เป็น สิบหก นะครับ ตรง feeling เราไม่เอานะครับ หลังจากนั้นก็ เป็นเส้นขนาดต่างๆนะครับ ตรงนี้ตรงเส้นขนาดกลางเราเอาเป็นสีที่แตกต่างนะครับ สีเหลืองก็ได้นะครับ สมัครใช้งานนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เราจะเห็นทั้งกรอบราคาแล้วก็ จุดต่างๆที่เราจะเข้าออเดอร์ หรือจะเป็นเส้นอื่นก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ งั้นเปลี่ยนจากดอนเชียนปกติ สีฟ้าเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ คาดว่าจะมอง ง่ายกว่านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราไว้ดู volume นะครับ ก็ให้เป็น demarker ก็ได้นะครับ เปลี่ยนจาก สิบสาม เป็น สิบหก นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็เส้นก็เป็นขนาดกลางนะครับ สมัครใช้งานนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นการเริ่มแล้วก็ทดสอบไป วันนี้ก็จะทดสอบแค่ไม่กี่ไม้นะครับ อาจจะไม้สองไม้นะครับ เพราะว่า time frame ห้านาทีนี้ไวมากนะครับ แล้วโอกาสก็ จะขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ โอเค ตอนนี้นะครับ คือเรา ต้องการที่จะ เทรดอย่างแรกเลยนะครับ ให้เป็นจุด บ่งบอกสัญญาณก่อนนะครับ ว่าจะมีการกลับตัว ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ให้มีลูกศรนะครับ ปรากฏ ด้วยนะครับ แล้วเราก็ค่อยทำการ buy ขึ้นไปนะครับ การ buy นั้นเราจะเล่น time frame ที่ ห้า นาทีนะครับ หมดเวลาอายุก็ต้องเป็น ห้า นาทีนะครับ เราคอยสังเกตตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปการหมดอายุนะครับ ตรงนี้เล่นเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะลงท้ายด้วย ห้า และ ศูนย์ นะครับ คือเราจะ เทรดเฉพาะ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ buy ใช่ไหมครับ เราก็ buy ซ้ำไปได้นะครับ นี่ถือว่าเป็นการแก้ไม้ไปด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ๆผมจะแก้ไม้สามไม้เลยนะครับ คืออย่างแรกเลยนะครับ ที่เราทำการซื้อ ให้มีจุดก่อน และหลังจากนั้นมีลูกศรบ่งบอกว่าจะขึ้นต่อไปนะครับ แล้วก็ตรง demarker ตรงนี้ขอให้เขาอยู่ใกล้กับ ห้าสิบ หรือมีแนวโน้มที่จะขึ้นได้นะครับ เราจะทำการ buy ขึ้นไปนะครับ และเพื่อความมั่นใจเราจะดู มุมมองนะครับ มุมมองออกมา จริงๆแล้วนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นมาเลยนะครับ เขาเป็นเทรนขาขึ้นมาเลยนะครับ และทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในกรอบ sideway อยู่นะครับ อยู่ในกรอบ sideway เห็นไหมครับ กรอบ sideway และตอนนี้เป็นช่วงที่เขาทะลุลงมานะครับ เขามีสิทธิ์ที่ลงมานะครับ แต่เผอิญแท่งนี้ ปิดสูงและก็กลืนกินหลายๆแท่งเลยนะครับ แท่งนี้มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ เวลายังไม่จบนะครับ เราก็อย่าเพิ่งพิจารณาว่า เราจะแพ้นะครับ บางทีเขาอาจจะขึ้น ในเวลา หนึ่งนาทีสุดท้ายก็ได้นะครับ เราก็กลับมาเป็นชนะได้นะครับ การเทรดห้านาทีนั้นไปใจเย็นๆนะครับ พอเราทำการซื้อขายแล้วเราก็ต้องรออย่างเดียวนะครับ เพราะว่าทุกการวิเคราะห์เราวิเคราะห์มาหมดแล้วนะครับ แล้วก็การซื้อขายของเรานะครับ จะมีทั้ง มองแนวโน้มของเขาด้วยนะครับ เขาอาจจะขึ้นแบบนี้ ก่อนที่เขาจะลงมาอีกทีก็ได้นะครับ ก็ตรง ดันเชียนนะครับ เขาเป็นกรอบราคาให้เรานะครับ ถือว่าตรงกรอบราคาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านของราคาด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแนวรับของราคานะครับ พอลูกศรเกิดขึ้นปุ๊บนะครับ นินจาฟ้าเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะทำการบาย แต่ขอให้มีจุด ที่สำคัญของเขาก่อนนะครับ ค่อยบายขึ้นไปนะครับ ถ้าเราได้จุดที่ไม่ดีอย่างจุดด้านบนเมื่อกี้นะครับ ก็โอกาสที่เราจะแพ้สูงนะครับ ถ้าได้จุดที่เขาย่อลงมานะครับ เราก็จะชนะนะครับ เนี่ยจุดที่ผมทำการซื้อนะครับ มีโอกาสที่จะผลักดันราคาขึ้นไป เราชนะแค่ปลายไส้เราก็ถือว่าเราชนะนะครับ การซื้อขายก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ตัวนี้ผมแค่เป็นวิธีการแล้วก็ เทคนิคในการเอาชนะตลาดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พาเพื่อนๆมาสมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับการเทรด ทุกๆรูปแบบที่เพื่อนๆชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนๆเพื่อนๆสามารถดัดแปลงได้ และการ Download นั้นเป็นการ Download ฟรีนะครับ ก็อาจจะเป็น indicator แล้วก็สคริปต์ทั่วทุกมุมโลกอาจจะอยู่ในช่องนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าผมก็มีหลายอาจารย์ที่ใจดีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มที่ใจดีมากๆนะครับ เขาก็แบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด indicator ของ เอ็ม ที โฟร์ ที่ผมทำการทดสอบ ถ้าเกิดว่าไม่มีสภาวะขัดแย้งกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องได้ใช้ วี พี เอส ในการรันนะครับ เราก็ใช้แบบปกติได้นะครับ ผมต้องการความชัวร์นะครับ ต้องการความเสถียรของกราฟด้วยนะครับ แล้วก็ลูกศรนะครับ ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วทีนี้ก็จะทำการแจกภายในกลุ่มก่อนเลยนะครับ ส่วนในช่องนั้นก็ลุ้นกันอีกทีนะครับผม เราก็มาเริ่มที่คู่อื่นกันต่อนะครับ ผมก็จะทดสอบดิจิตอลนะครับ ไปที่ยูโรดอลลาร์นะครับ ยิ่งตรง demarker เขาอยู่สูงกว่า ห้าสิบ นะครับ โอกาสของเขาก็คือจะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งมีจุดนี้แล้วก็มีลูกศรบ่งบอกแท่งนี้แล้วก็ ห้า นาทีเลยนะครับ นี่กดแท่งนี้ ห้า นาที เราก็จะชนะนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แท่งนี้ก็ชนะนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำเป็นไปที่ตัวชี้วัดนะครับ moving average เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เปลี่ยนจาก สิบสี่ เป็น ห้า นะครับ เพราะว่าเส้นนี้เป็นพระเอกตลอดกาลอยู่เลยครับ ให้เป็นสีขาวก็ได้นะครับ ขนาดใหญ่ครับ สมัครใช้งาน ก็เพื่อนๆก็อย่าหลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้เป็นสีขาวนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ สมัครใช้งาน แล้วก็ตรงเส้นกลางของดอนเชียนนั้น เราเปลี่ยนเป็นสีอื่นแทนนะครับ เปลี่ยนเป็นสีม่วงก็ได้นะครับ ไม่ให้ซับไปทับกับเส้นของเรานะครับ ช่วงที่เขาขึ้นไปและมีการโค้งกลับมาโดยที่มีชุดแท่งเทียนของเส้นของแท่งเทียนนะครับคู่นี้นะครับ แล้วก็ปิดอยู่ต่ำกว่า เอส เอ ห้า นะครับ เราก็จะเซลลง ห้า นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจกับเทคนิคนั้นนะครับ ก็ตามจุดและลูกศรได้เลยนะครับ ขอให้เขาอยู่สูงกว่า เอส เอ็ม เอ ห้า เส้นสีเหลืองนะครับ เราก็จะบายใช่ไหมครับ ถ้าเขาอยู่ต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ ห้า เราก็จะทำการเซลล์นะครับ ก่อนที่เราจะทำการ sell และ buy นั้น ขอให้ดูมุมมองขนาดกว้างก่อนครับ ภาพกว้างของกราฟก่อนว่าเขามาแบบไหนนะครับ นะครับ เขาเริ่มเป็นขาลงใช่ไหมครับ เริ่มเป็นขาลง แต่กราฟณปัจจุบันนั้นเขาเป็นโซนของตลาด sideway แล้วก็ทิ้งตัวลงมา แล้วก็ขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เขาจะทิ้งตัวลงมา แล้วก็ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะ ลักษณะแบบนี้จะเป็นแบบนี้บ่อยมากนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะขึ้นไปนั้น เขาก็ต้องมีพฤติกรรมของเขาก่อน เขาอาจจะมา sideway อยู่แถวๆนี้นะครับ จึ๊ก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  แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะครับผม ช่วงก่อนที่เขาจะลงมาถึงจุดข้างล่างนะครับ เราอาจจะตามเขามาได้นะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่า แปดสิบ เนี่ย sell ครับ เอส เอ็ม เอ ห้า โค้งลงนะครับ ให้มองไปที่ sell นะครับ แต่อย่าเพิ่งรีบ sell นะครับ เราต้องดูก่อน ค่อยๆดูกันไปก่อนนะครับ โอกาสต้องมีสักครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สวยงามครับ ผมทำการ sell ห้า นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ภายในด้านหลังจะต้องจบอยู่ที่ สี่ห้า หรือ ห้าศูนย์ นะครับ ต้องเป็นภายใน ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ Time Frame ห้า นาทีนะ แล้วก็ตรงนี้เขามีโอกาสที่จะหักหัวลงนะครับ และตรงนี้นะครับ นี่เป็นกรอบไซด์เวย์เล็กๆนะครับ นี่สอบกรอบไซด์เวย์เล็กๆ แล้วก็ยังมีตรงนี้นะครับ คือชุดแท่งเทียนตรงนี้ เขาได้อ่อนแรงแล้วนะครับ แล้วก็แท่งนี้ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นทะลุผ่านแท่งนี้ไปได้นะครับ และยังมีแท่งสีแดงปิดมาอีกนะครับ และยังไม่พอ ยังมีแท่งสีแดงเข้ามาอีกนะครับ เป็นเหมือนกับรูปค้อนกับหัวนะครับ นี่ หรือที่เรียกว่า shooting star นะครับ แต่จุดที่ผมเข้านี้คือจุดที่ใกล้กับ เอส เอ็ม เอ ห้า มากที่สุดนะครับ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ก็คือเส้นที่ผมทำการซื้อขายนะครับ ให้ใกล้มากที่สุด เพราะโอกาสเขาจะ ปิดเซลล์นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทันในลูกศรตรงนี้เพื่อนๆก็จะชนะในแท่งนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ทันจริงๆก็ รอจังหวะให้ใกล้กับ เอส เอ ห้า แล้วก็เซลล์หลังจากนั้นเขาก็จะพยายามพาตัวเองลงมาให้ได้นะครับถึงจุดด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ มีความสำคัญ มากๆนะครับหากหากเกิดว่าเขาอยู่ต่ำกว่า เอส เอ ห้า และหลังจากนั้นมีจุดสีเหลืองเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อีกแท่งหนึ่งถ้าเขามีคำว่า ดินจาแดงเกิดขึ้นนะครับ เราก็เซลตามนะครับ เพราะโอกาสเขา อัตราชนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามีจุดสีเหลืองแต่ยังไม่มีลูกศรบอก เราก็ยังไม่ซื้อนะครับ เห็นไหมครับ เอส เอ ห้า โค้งขึ้นด้วย สวยเลยนะครับ แล้วก็มีจุดด้วย และหลังจากนั้น มีนินจาฟ้าเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็แท่งนี้ เราก็ทำการบายขึ้นไปนะครับ ต้องคอย ระมัดระวังนะครับว่าเป็นตามรูปแบบที่เรา คำนวณไว้แล้วก็คาดการไว้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่เป็นเราก็อย่าเพิ่งทำการซื้อขายนะครับ การเทรด time frame ห้า นาทีต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะครับ รอได้รอนะครับ อย่าเพิ่งทำการซื้อขายนะครับ รอให้ได้ แล้วก็มองให้ออกด้วยนะครับ รอให้ได้แล้วก็ต้องมองให้ออกด้วย การซื้อขายนั้นให้มองซ้ายอยู่เสมอนะครับ เขาเป็นมาแบบไหน เห็นไหมครับ เขาอยู่ในกรอบนะฮะ เราก็จะ คาดว่าชุดแท่งนี้เขาจะมาถึงด้านล่างนี้นะครับ บางครั้งลงมาติดแล้วก็พุ่งทะลุออกไปนะครับ เป็นการคาดการณ์ล้วนๆนะครับ ทิศทางของกราฟนะครับ ไม่แน่นอน ยิ่งข่าวสารบ้านเมืองเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ เราก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับใช่ไหมครับ ตรง ไอ คิว Option เขาบอกว่า สามทุ่มสิบห้า นาทีจะมีการประกาศข่าว หรือจะดูใน ตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่า วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ด้วยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง อีก สิบห้า นาทีจะมีการประกาศข่าวของดัชนี จากสหรัฐอเมริกานะครับ คู่สกุลเงินที่มี ยู เอส ดี จะค่อนข้างที่จะผันผวนมากนะครับ แล้วก็ไม่แน่นอนนะครับ การประกาศข่าวของเขานะครับ จะขึ้นก็ได้หรือจะลงก็ได้นะครับ บางทีดีต่อ เงินดอลลาร์นะครับ แต่ว่าดันขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมเล่นเป็น อี ยู หรือ ยูโรดอลลาร์นะครับ ดีต่อสหรัฐอเมริกาบวกเอาบวกเอานะครับ เป็นสีเขียวล้วนๆนะครับ แต่กราฟพุ่งขึ้นนะแปลกไหมล่ะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แล้วก็บางทีบอกว่า เงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ติดลบนะครับ โอ้โห ลบแล้วลบอีกนะครับ แต่ ดัน ดีต่อสหรัฐอเมริกานะครับ ผมก็แปลกใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดู ท่าทางของเขาก่อนนะครับ การเทรดของเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ ทีนี้เราก็อยากจะชนะทุกๆการเทรดเราก็ต้องรอนะครับทีนี้ ประมาทไม่ได้นะครับ ประมาทแล้วเงินหายหมดนะครับ อย่าลืมนะครับ การฝึก เทรด ด้วยเงินเนโมนั้น ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สามารถไปเทรดเงินจริงได้นะครับ แต่ฝึก ฝึกจนให้เราชำนาญ และหลังจากนั้นสนามจริง สนามไหนเราก็สู้ได้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ โอกาสก็มาแล้วนะครับ เป็นตามที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เพราะว่าเขาเป็นโซนจริงๆ ก็คือโซนขาขึ้นนะครับ นะครับ เรามองตั้งแต่โซนแรกๆมานะครับ ของ อี ยู นะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเขา แค่เป็นการพักตัวแล้วก็ จะเปลี่ยน เทรนเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ เขาทิ้งตัวลงมาขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็จะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นขาขึ้น เล็กๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้จบแท่งนี้นะครับ ณ ตอนนี้เขาเป็นจุด confirm ว่าเป็นแท่งเทียน ให้ความสำคัญด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ ซื้ออีกห้านาทีต่อไปนะครับ ต้องรอให้จบแท่งนี้ก่อนครับ ก็จะทดสอบแค่ สามคู่สกุลเงินนะครับ ไม่งั้นนี่ยาวแน่นอนครับ พอยาวก็ง่วงนอนนะครับ ผมแค่มาแนะนำเทคนิคต่างๆ แล้วก็ แนะนำว่า เขาดีจริงนะครับ เขาดีจริง แต่ว่าเราจะใช้ เป็นหรือไม่ก็อยู่ที่ อยู่ ที่กับเพื่อนๆแล้วนะครับ ยิ่งฝึกเยอะก็ยิ่งรู้เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ฝึกน้อยก็รู้เหตุการณ์น้อยนะครับ ก็โอกาสแพ้เยอะนะครับ ถ้าฝึกน้อยนะครับ ส่วน ของ DeMarker นะครับ เขามีทิศทางที่จะ ย้อนขึ้นไปนะครับ เราจะทำการบายแท่งต่อไปก็ต่อเมื่อ มีลูกศรคำว่านินจาฟ้าเกิดขึ้นนะครับ วันนี้เรามาเป็นแบบแนวนินจานะครับ ถ้าเกิดว่า ในคลิปวิดีโอนี้ มี ตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติม สามารถแชร์ได้ที่ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านเขามีประสบการณ์ มากๆเลยนะครับ สามารถสอบถามเขาแล้วก็มีสคริปต์อีกหลากหลายตัวเลยนะครับ เขาแจกกันภายในกลุ่มนะครับ ก็ลองฝึกฝนดูนะครับ ยิ่งฝึกเยอะก็ได้เยอะนะครับ ประสบการณ์เขาไม่สามารถมาแบ่งปันกันได้นะครับ แต่ละท่านฝึกเยอะก็มีประสบการณ์เยอะนะครับ ตราบใดที่เราสู้ๆนะครับ ไม่มีทางท้อนะครับ ความสำเร็จก็อยู่ตรงข้างหน้าเรานั่นเองนะครับ เหมือนกับเส้นชัยนะครับ เขาอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ เราจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วนะครับ เราจะไปหยุดทำไมล่ะครับ เราก็ต้องลุยไปนะครับ นะครับ ผมก็จะ รอ ว่าเขาจะบอก เป็นลูกศรไหม บอกเรียบร้อยนะครับ ผมก็บายขึ้นต่อไปเลยนะครับ หรือนะครับ หรือเพื่อนๆจะให้รอย่อลงมาใกล้กับ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ เพียงแค่แนะนำนะครับ เอส เอ็ม เอ ห้า ก็คือเส้นนี้นะครับ ย่อมาใกล้ที่สุดแล้วก็บายขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้เขาย่อมาอีกนะครับ แล้วก็กดให้เขา ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่าเราซื้อได้สองจุดนะครับ จุดแรกคือจุดเปิดของราคา จุดที่สองคือจุดที่ใกล้กับเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แปลว่าจุดใกล้กับ เอส เอ ห้า นั้นดีกว่านะครับ แล้วก็จุดเปิดราคาก็คือว่าดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปขนาดนี้แล้วนะครับ ไปบายตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ บางทีเขาไม่ได้ขึ้นต่อ เขาอาจจะ ลงมานิดเดียวแล้วเราแพ้นะครับ เสียใจนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็รอนะครับ รอเขาลงมาอีกทีนึง และอย่าลืมนะครับ ต้องเป็น ห้า นาทีนะครับ หมดภายในแท่งนี้ ห้า นาทีนะครับ ลงมาใกล้มากที่สุด ก็จะทำการบายขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ลงมาแล้ว ถือว่าใกล้แล้วนะครับ เหมือนกับว่าเรากันไว้ ทั้งบนและล่างนะครับ เกิดว่าเขา ชนะผ่านขึ้นไปด้านบน เราก็จะได้ชนะสองไม้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาปิด เป็นสีแดงเล็กน้อยนะครับ เราก็จะแพ้แต่แพ้ไม่เยอะใช่ไหมครับ คือแบบว่าเหมือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่จากการที่ผมวิเคราะห์ตั้งแต่แรกนะครับ เขาจะ ขึ้นไปได้อยู่นะครับ เป็นการทะลุของเขานะครับ แล้วก็ย่อตรง ดีมาร์เกอร์ แล้วก็ผ่าน เอส เอ ห้า ไปด้วยนะครับ เขาจะต้อง ผ่านจุดนี้ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลายังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ เขาต้องลุยให้ถึงที่สุด แบบนี้เราก็ มาลุ้นกันนะครับ ถึงแม้จุด ด้านบนถ้าเกิดว่าเราแพ้นะครับ เราก็ยังมีจุดด้านล่าง support ก็คือ จะไม่เสียมากไปกว่า สิบ เหรียญนะครับ เราก็จะเสียประมาณ หนึ่งถึงสอง เหรียญก็ยังรักษาทุนไว้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาพุ่งขึ้นไป เราก็จะได้สองไม้ทันทีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการซื้อขายนั้นนะครับ ผมก็ใช้บ่อยนะครับ ว่าจุดไหนดีกว่าแล้วก็เอาจุดนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ใช้เป็น แนวทางของ ขบวนการ Kakuranger นะครับ นำมาใส่ในสคริปต์แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขบวนการนี้ก็ แนะนำนะครับ ลองใช้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะครับ แต่ว่า เหมือนมีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ดูว่าเขาจะมาถึงด้านบนนี้ได้หรือไม่นะครับ สามสิบ วินาทีก็เสียวได้นะครับ เห็นไหมครับ ว่ายังไงครับลูกพี่ ลูกพี่ขึ้นไปไหม ถ้าไม่ขึ้นก็ค้างอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ และก็ค้างอยู่จริงๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆทำการทดสอบทดลองเพื่อให้แน่ใจว่าใช้งานในตลาดได้จริงนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ อยากให้ทุกๆท่านเก็บกำไรได้ทุกๆวันนะครับ แล้วก็สู้ๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงช่วยฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ